สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ นัดนี้ครับเรอัลมาดริดเปิดถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM สิบหก รับหน้าที่ฝึกบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลทางเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทั้งแฟนคลับ Football Gaming TM สิบหก สวัสดีพี่น้องชาวไทยและแฟนคลับทั่วโลกเลยครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เกมเริ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ทางเรอัลมาดริดมาในชุดสีขาวล้วนบุกจากซ้ายมาขวานะครับ ส่วนทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาในชุดสีเทานะครับ บุกจากขวามาซ้ายมันแน่ๆเลยคุณผู้ชมตรงนี้ครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกแบบต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมครับ บอลขึ้นมาบาลเด้ฝากที่วินิซิอุสจูเนียร์โอ้ฝากขวาตรงนี้โอ้โหมีธงยกขึ้นมาเลยครับล้ำหน้าครับ รู้สึกว่าที่วินิซิอุสจูเนียร์ครับมีตบบอลตรงนี้เข้ามาครับแต่บอลมันทะลุหลังลายไปแล้วก็เป็นลูกล้ำหน้าครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันพุธที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แข่งขันเวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ติดตามรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์นะครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมบริหารเวลาพักผ่อนนะครับ ฟุตบอลค่อนข้างดึกครับ เอาบอลนี้ครับลุยต่อ จูเลียน อัลวาเรสให้มาแจ็คกิลิตคืนมาจูเลียน อัลวาเรสบังบอลไม่ได้ต้องย้อนหลังครับเดอะบอยมีชิงตรงนี้สวยครับ จูเลียน อัลวาเรสมีคืนคืนที่โรดี้ฝากซ้ายซ้ายที่แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตตรงนี้เอาตัวบังบอลแล้วต้องย้อนมาก่อนครับ จูเลียน อัลวาเรสไหลมาเออลิกเบลฮาแลนด์มีบังบอลแล้วต้องออกซ้ายกิลิชโอ้โหดูผิวเหลือเกินฝากมาที่จูเลียน อัลวาเรสเราไม่มีธงล้ำหน้าครับก็เล่นต่อครับจูดิโอ จิวาดิโอนี่มีคล้องโบตัวนี้ไหลซ้ายสวยที่จูเลียน อัลวาเรสจูเลียน อัลวาเรสโอ้โหไม่ผ่านทางโรดิเกอร์เลยครับดูครับวิ่งขยโยกขึ้นมาแล้วฝากตัวนี้มาที่บาเบเด้คืนมาที่โรดิเกอร์ครับ โรดิเกอร์ขนานเส้นมาสวยเหลือเกินครับบาเบเด้ตัวนี้มียัดเข้ามาและผู้เล่นที่น่าจับตามองในวันนี้ก็คือเป็นวินิซิอุสจูเนียร์แล้วนี่เลยครับแลบมาตรงนี้ได้บอลทันทีมียกโอ้โหรูเบนเดียสสกัดออกไปแล้วตรงนี้บอลเป็นของใครเป็นของซิตี้นะครับเอเดอร์สัน นี่ก็ต้องลุ้นนะครับวันต่อวันเลยว่าจะพร้อมสำหรับนัดที่จะเจอกับทางเรอัลมาดริดหรือเปล่านะครับ โอ้โหนัดล่าสุดที่ซิตี้เอาชนะทางคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกสี่ประตูต่อสองเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงนะครับโอ้ก็ขอให้หายจากอาการบาดเจ็บให้เร็วที่สุดนะครับ บอลนี้ครับบอลทุ่มมาดริดนะครับช่วยมินี่ยัดตัวนี้เข้ามาโรดิโกโรดิโกดูครับหาช่องตัวนี้ฝากมาแล้วนี่วินิซิอุสจูเนียร์โอ้โหจะยัดแต่ ซิตี้ยังช่วยกันได้ดีครับ บอลนี้ครับโฟเดน โฟเดนโอ้โหตัดไหนมาสวยเลยครับโอ้โหนี่ เจ้าหนูคนนี้นี่เหมือนเป็นพรสวรรค์ของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยนะเนี่ยดูไขว้มาอีกแล้วครับไขว้มาตรงนี้โบโยกมาตบมาตรงนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ถูกแซะตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรฮาแลนด์แข็งแกร่งเหลือเกินครับตรงนี้จะหาช่องแต่นาโชมาเอาบอลคืนไปแล้วครับบอลนี้ส่วนที่วินิซิอุสจูเนียร์บอลคืนแล้วชิง หนึ่งสอง สวยกับโค้ชเลยครับบอลนี้โรดิโก้ โรดิโก้ไหลมาให้บาเบเด้ออกขวาขวาที่ลูคัสเอาละครับตรงนี้จูดเบลลิงแฮมฝากมาตรงนี้เอาละครับลูคัสให้บาเบเด้ขอยัดตรงนี้โอ้โหเซฟของเอเดอร์สันโอ้สำคัญมากเลยครับ โอ้โหดู แล้วดูครับทางอันเชลติครับ ดูยังเข่งขรึมมาดนิ่งอยู่เลยครับ เอาบอลนี้โทนี่โคสมีโยกตรงนี้เอาแล้วกิลิชมีเกี่ยวแล้วต้องโอ้โหหวดยาวๆออกไปเลยครับ ตรงนี้ครับลูคัสโอ้โหดักเก็บกินได้ครับบอลคืนมาโชเมนี่เล่นโรดิเกอร์ดูคอเล่นกันครับโอ้โหมาร์คเอาริดเมนดี้เอาเลยครับตัวนี้โบลากขึ้นมาฝั่งซ้ายตบขึ้นมาโรดิโก้ตรงนี้มีหลุดแล้วจัดตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห วินิซิอุสจูเนียร์โอ้โหตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นำแล้วครับทางเรอัลมาดริดนะครับ โอ้โหแล้วดูครับแฟนบอลในถิ่นของซานติอาโกเบอร์นาบิวเฮกันกระหน่ำเลยครับทุกจังหวะนี้ครับพลิกแล้วยัดตรงนี้เราซัดเลยตรงนี้ ดูครับเขาทำเร็วมากครับดูครับจับหนึ่งจังหวะตรงนี้เราซัดเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้โหตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยวินิซิอุสจูเนียร์เลยครับ ดูเป๊ปกัวเดียล่าครับโอ้มีโจทย์ใหญ่ๆที่กลับมาให้ทำแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาดูผลงานของทางเรอัลมาดริดมั่งครับพวกเขานัดล่าสุดก็เปิดบ้านที่นี่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปสองประตูต่อศูนย์โดยโรดิโก้นะครับแหมฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ กลับมาตรงนี้เป็นลูกตั้งเตะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดยจูเลียน อัลวาเรสนะครับ เส้นทางของทางซิตี้ที่ผ่านเข้ารอบมาถึงตรงนี้ครับซิตี้ก็เอาชนะประตูรวมใส่โคเปนเฮเกนไปหกประตูต่อสองนะครับส่วนทางเรอัลมาดริดครับชนะไลซิกประตูรวมอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งครับเอาละครับตรงนี้บิ๊กแมตช์ลุยต่อตรงนี้รูเบนเดียสมียกขึ้นมาฝั่งซ้ายแจ็คกริดวิ่งมาเอาบอลแล้วเกี่ยวบอลนี้คืนหลังมาคืนตรงนี้จูเลียนอัลวาเรสโอ้โหถูกบอลเบเด้ดักโอ้ยแล้วตรงนี้แม่มาดริดแค่บอลออกมาได้ครับโรดิโก้โอ้ความเร็วตรงนี้มีครับเราเลือกตัดเข้ากลางแล้วนี้ตัดเข้ากลางเสร็จแล้วออกขวาขวาที่วินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสตรงนี้ ไม่ได้ก็ต้องคืนคืนที่บาเบเด้แล้วตรงนี้มีม้วนม้วนมาโคสให้มาเบลลิงแฮมโอ้โหดูครับจะพลิกยิงยังไม่ได้นะแต่การเข้าทำเร็วเหลือเกินครับทางเรอัลมาดริดตอนนี้เมนดี้อ้าวมีจ่ายตรงนี้ล้ำหน้าเหรอคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับโอ้ โอ้จังหวะม้วนครับคุณผู้ชมครับออฟไซด์แล้วนิดเดียวครับแม่ดูครับบริเวณหัวเข่าแล้วตรงข้อศอกนิดเดียวครับที่ล้ำดูกราฟิกของ อี เอฟ ซี ยี่สิบสี่ สุดยอดจริงๆครับขอชื่นชมและขอบคุณมาในณที่นี้ครับเอาวันนี้มีฝากมาฝากตัวนี้ทางโฟเดนฟิลโฟเดนมีลากเข้ามาลากตัวนี้ถูกนาโชเสียบเสียบตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องย้อนก่อนเลยครับทางเลวิสเลวี่โอ้โหเอาตัวบังแล้วไหลออกขวาขวาที่ฟิลโฟเดนโฟเดนตรงนี้บังโบบังโบอยู่แล้ว จะม้วนจะจับจะพลิกก็ดูอย่าเอาตัวรอดได้วันนี้ฮาแลนด์ยัดบ้างโอ้โหคืนมาที่โฟเดนโฟเดนไม่ได้ก็ต้องย้อนโรดี้จ่ายไปติดแล้วครับชวนมินี่มียัดตัวนี้มาชิงตรงนี้เบลลิงแฮมให้มาที่โทนี่โคสโคสมาโรดิโก้โอ้โหดู ซิตี้ช่วยกันเอาบอลคืนมาได้แล้วครับ สามนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับคุณผู้ชมบอลย้อนมารูเบนเดสให้มาที่อาคันยี่ ดูแล้วมีเปลี่ยน speed ตรงนี้ดูครับไหลผ่านซ้ายมาจูเลียนโอเลสเอาเลสเห็นเพื่อนเติมแล้วฮาแลนด์ตรงนี้ ไม่ได้ก็ต้องย้อนโรดี้ฝากซ้ายมาจูเลียนโอเลส จูเลียนโอเลสมีควายคือตรงนี้เดบอยเดบอยไหลซ้ายซ้ายที่แจ็คกิดิตแจ็คกิดิตบีโอ้โหจะตัดตรงนี้แต่โรดิเกอร์ครับมาบล็อกไว้ได้ทันแล้วนี้ผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับเป็นทางเรอัลมาดริดเจ้าบ้านนะครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ใส่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและนี่คือโฉมหน้าผู้ทำประตูนะครับโอกาสยิงหนึ่งครั้งเปลี่ยนเป็นประตูได้หนึ่งครั้งเลยครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับมาดริดหนึ่งทางแมนซิตี้ศูนย์ครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้ครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังตามหลังทางเรอัลมาดริดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งหลังตรงนี้สนุกแน่นอนครับระหว่างนี้คุณผู้ชมครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกความมันผ่านการจำลองการแข่งขัน Football Gaming TMสิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับลุยกันต่อเลยครับตัวนี้จูเลียนโอเลสคืนมาที่แจ็คลิช แจ็คกิลิชตรงนี้ดูครับยังบังบอลแล้วหาเหลี่ยมหาช่องจะยัดตรงนี้เลือกฝากก่อนฮาแลนด์ฮาแลนด์ตรงนี้ ดูคืนมาที่โฟเดนแล้วถูกแซะแล้วครับบอลสูงตรงนี้ครับวินิซิอุสจูเนียร์เล่นกับทางโรดิโกตัวนี้มีตัวแลบขึ้นไปแล้วครับเบลลิงแฮมแต่ตรงนี้เต็มไปหมดพอเต็มก็ต้องย้อนใหม่ครับช่วยมานี่ตรงนี้จะแหวกไม่ผ่านพอไม่ผ่านตรงนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นี่เจ้าของหกประตูนะครับแม่ยิงร่วมกับทางเอ็มบัปเป้กริสมันแล้วก็ทางแฮร์รี่เคนนะครับในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ณตอนนี้นะคุณผู้ชมเอาบอลนี้ครับ มีการบังบอลแล้วทางโรดิโก้มีไหลฝากมาที่ลูคัสโอ้โหดูครับ เน้นย้ำตรงนี้ครับวันนี้การบันทึกเทปเป็นบันทึกเทปวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับโอ้โหสุดสนุกสุดมันตรงนี้เลยครับผู้ชมครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางเลวิสออกแล้วเอาเบร์นาโดซิวาลงมาครับ เพิ่มมิติเกมรุกตรงนี้ครับ เอาตรงนี้มีจ่ายไปบาเวเด้ดักบอลได้สวยครับลูนิน มีเคาะตรงนี้มาครับนาโช นาโชมีไหลตรงนี้เมนดี้ดูครับรุมเพชรแล้วครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูครับมาเป็นโอ้โหดูครับแต่ทางเรอัลมาดริดไม่มีตื่นครับดูครับโอ้โหจังหวะเท้าสู่เท้าดูเล่นครับดูเล่นตรงนี้โอ้โหโรนินพอพื้นที่ปลอดภัยก็ซัดยาวๆขึ้นไปแล้ว ดูซิตี้เอาบอลกลับคืนมาได้ครับเบร์นาโดซิลวา ตรงนี้มาแล้วครับขวาตรงนี้ลากมาดวลกับเมนดี้แล้วโอ้โหมีควายตอกส้นสุดสวยเลยครับแล้วฟอร์เดนลุยต่อตบคืนคืนที่เบร์นาโดซิลวาเบร์นาโดครั้งนี้ถูกเมนดี้แซะแล้วครับ <laughs> ดู ท่าทางจะเดือดแล้ว เอาเรามีการเปลี่ยนตัวเลยครับเอาชัวเมนี่ออกแล้วเติมทางอาราบาลงมานะครับ <laughs> ดูครับ เอา เดี๋ยวคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะเจอกันในเลกสองเป็นบ้านซิตี้นะครับอิทิฮัดสเตเดียมในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับมันแน่นอนคุณผู้ชมเอาดูตัวนี้จำลองการแข่งขันเลกแรกไปก่อนนะครับเอาฝากมาที่โฟเดนโฟเดนจะลุยไม่ผ่านโทนี่โคสโอ้โหแต่ครั้งนี้เอาฮาเลนคืนแล้วมียัดยัดอีกทีนึงไปไหนแล้วบอลอยู่ที่ทางโรดิโก้ครับแล้วกลายเป็นบอลสวนเฉยเลยคุณผู้ชมบอลฝากมาตรงนี้แล้วเป็นวินิซิอุสจูเนียร์มาแล้วครับจี้เข้ามาแล้วจี้ตรงนี้จะพลิ้วแต่โอ้โหเบร์นาโดซิวาเมื่อกี้ยังอยู่หน้าปากประตูของมาดริดนะครับ โอ้ลงมาช่วยขยันเหลือเกินครับ โอ้ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี่โอกาสเสียประตูสูงเลยนะครับเนี่ย เอากลับมาตรงนี้ครับฮาแลนด์ ฮาแลนด์มีฝากซ้ายที่แจ็คกิลิช แจ็คกิลิชลำตัวบังบอลแล้วตรงนี้ไหลมาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลากเข้ามาจะสุดเส้นโอ้โหโรดิเกอร์แม่ขวางลำขวางทางไว้ก่อนแล้วครับตัวนี้เอากลายเป็นโรดิโก้แก้ไขได้สวยเลยครับลูคัสออกขวามาตรงนี้บาเบเด้บาเบเด้ให้มาที่โรดิโก้จ่ายไปติดไปติดตรงนี้ซิตี้เอาบอลได้แต่โอ้โหโรดิโก้ก็ขยันเอาแต่กลับมาซิตี้อีกแล้วโอ้โหดูครับกลับไปกลับมาสู้ทุกจังหวะจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยครับ แม่ โอ้ไม่ถึงสองนาทีตรงนี้บอลกลับไปกลับมาแบบเท้าสู่เท้าเลยครับ โอ้สกัดบอลกันทันกันนะครับสนุกเลยตรงนี้เอาวินิซิอุสจูเนียร์ให้มาโรดิโก้คืนหลังมาตรงนี้โทนี่โครสมียัดเข้ามาในกรอบแล้วเบลลิงแฮมโอ้โหจะปาดตรงนี้แต่ติดบล็อกครับ บอลตรงนี้โรดิโก้ให้มาวินิซิอุสจูเนียร์ โอ้ดูลากมาริมเส้นฝั่งขวาตบคืนคืนตรงนี้เอาอะไรครับบอลที่อาราบาอาราบาจะยัดโอ้โหไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้เควินเดอบรอยน์มียกตรงนี้สวยๆเลยครับโอ้มีธงหรือเปล่าครับตรงนี้เล่นไปก่อนเอาละจูเนียร์เลสมีหลุดหลุดตรงนี้แล้วขอยัดตรงนี้ก็โอ้โห ดูครับเรียบร้อยเลยตรงนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่ตีเสมอได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยจูเลียน อัลวาเรสครับ โอ้โหแล้วกลับเข้าสู่เกมเต็มตัวเลยครับเนี่ย ดูจังหวะหลุดเข้าไปครับง้างแล้วซัดตรงนี้โอ้โหดูครับคมเหลือเกินดูครับยัดเลยทันทีตรงนี้ครับ โอ้โห สุดๆครับ เอาเลยครับตรงนี้ครับหลังจากนี้เดือดและสนุกแน่นอนคุณผู้ชมระหว่างนี้ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกความมันผ่านการจำลองการแข่งขันฟุตบอลที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับเอานี้มาต่อครับบอลอยู่ที่อาราบาให้มามีดีตรงนี้แล้วตรงนี้วินดีซีอุดโอ้โหดูครับมียัดแล้วต้องออกแรงเซฟเลยครับทางเอเดอร์สันนะครับ โอ้โหดูเรามีการเปลี่ยนตัวเลยครับเอาจูเลียนโอเลสออกมาแล้วเอาทางนูนเยสลงมาเลยครับดูเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเดี๋ยวปรับหมากปรับเกมตรงนี้สนุกแน่นอนเอาตรงนี้แปดนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ลูกเตะมุมตรงนี้มีคอสเข้ามาแล้วมีโค้งตรงนี้บอลอยู่ตรงไหนและตรงนี้โอ้ซิตี้เอาบอลยาวทิ้งออกมาเลยครับบอลพักมาได้พักตรงนี้มาที่ฟิโฟเดนโอ้โฟเดนนี่ผลงานนี่สี่แอสซิสต์ในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเทียบเท่ากับทางจูดบิลลิงแฮมนะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางบูกาโยซาก้าทีมของทางอาร์เซนอลที่จะมีดวลกับทางบาเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกันนะครับเอาบอลนี้มีจ่ายไปก็ติดเหมือนกันติดตรงนี้เซตกันใหม่ครับเรอัลมาดริดครับ เอาเลยครับบอลมีจะสวนตรงนี้ซ้ายที่เมนดี้ความเร็วของเมนดี้มีนะครับขอดวลกับทางดีเอสแล้วตรงนี้มีตบคืนคือตรงนี้โรดิโก้โอกาสทอง ดูจะยัดแต่ตรงนี้ เหลี่ยมมันไม่ได้ครับตรงนี้เป็นบอลสวนสวนตรงนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าแล้วโอ้โหดูครับเอาชนะลายล้ำหน้าได้แล้วบอลตรงนี้ตบมาตรงกลางเออร์ลิงเบลฮาแลงมีทะลุมาในกรอบตรงนี้มีตัดตัดตรงนี้โอ้โหดูครับแม่ต้องย้อนมาใหม่ครับทดเวลาสองนาทีคุณผู้ชมหรือตรงนี้ต่อแม่ถ้าออกเสมอเดี๋ยวจัดจุดโทษแบบส่วนพิเศษให้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาตัวนี้ดูไม่ได้ก็ต้องย้อนก่อนเลยครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับและเป็นทางเรอัลมาดริดครับเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวส่วนพิเศษตรงนี้ครับเดี๋ยวจัดเป็นจุดโทษให้นะครับส่วนการแข่งขันจริงในเลกที่สอง สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะจ๊ะก่อนไปรับชมความสนุกในส่วนพิเศษในการดวลจุดโทษครับเชิญชวนคุณผู้ชมครับมาร่วมเป็นส่วนสำคัญในการพา Football Gaming TM สิบหก ไปสู่หนึ่งล้าน Subscriber ไปด้วยกันครับขอบคุณจริงๆครับไปไปดูการดวลจุดโทษสุดพิเศษตรงนี้กันต่อครับมัน มามาดวลจุดโทษส่วนพิเศษครับตรงนี้โรดิโก้โอ้โห ดูครับ แปแบบปั่นไส้โค้งๆเลยครับแล้วคนต่อมาฮาแลนด์ก็เอาบ้างครับแม่โค้งซ้ายได้โค้งขวาก็มาครับเอาคนต่อมาครับมียัดตรงนี้โดยอาราบาครับ <laughs> สุดคม สุดคมเลยกลับมาตรงนี้ครับกัปตันอย่างเควินเดอะบอยตรงนี้โอ้โหชิปอย่างเหนือครับ เอาตัวนี้ตัดมาที่ทางโทนี่โครสโอ้โห ยัดตรงนี้ ติดบล็อกติดเซฟครับกลับมาตรงนี้บ้างแล้วมียัดตรงนี้โดยซิลบาครับ ดูแล้วตรงนี้วินิซิอุสจูเนียร์ต้องยัดเพื่อเข้าก็เข้าก่อนแล้วครับ โอ้โหเอาตอนนี้โฟเดนถ้ายิงได้ก็จะถือความได้เปรียบแต่ตรงนี้โอ้โหลูนินปัดได้ครับเอากลับมาตรงนี้เบลลิงแฮมมียัดโอ้โหสถานการณ์พลิกแล้วครับพลิกตรงนี้ถ้าลูนินเซฟได้หรือทางโรดี้ยิงไม่เข้านะครับ แมนซิตี้แพ้ทันทีดูตรงนี้ก่อนครับโรดี้มียัดโอ้โหใครจะไปยอมเลยครับเอาเลยครับซัดเดนเดสต่อเนื่องครับตรงนี้บอลเบเด้มีซัดตรงนี้ก็เข้าครับโอ้โหเอากลับมาตรงนี้ครับ โอ้ยดูวัดกันตรงนี้แล้วครับ โอ้ถ้า ลุนดินนะครับเซฟได้มาดริดชนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับมีซัดตรงนี้โอ้โหไม่ยอมไม่ยอมนะครับทางนูนเนสนะครับ เอากลับมาตรงนี้ครับทางวาสเกตโอ้โหวาสเกตแม่ยิงไปแล้วติดเซฟครับ เอาย้อนตรงนี้มาครับโอ้แล้วคนตัดสินตรงนี้เป็นจิวาดิโอครับ ยิงเข้าตรงนี้เพื่อชนะนะครับจิวาดิโอตรงนี้แปรโอ้โหได้แต่มองโอ้ได้แต่มองเลยตรงนี้แล้วเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะในส่วนพิเศษตรงนี้ไปนะครับวันนี้ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับทางเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับรับชมความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องผ่านการจำลองการแข่งขัน Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกผ่านการจำลองการแข่งขันฟุตบอลที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกลุยเลยครับ